แค่ดูลมแบบโง่ๆนี่แหละสามารถเป็นพระอริยะได้เลยในชาติปัจจุบัน อย่าเอาความคิดไปข่มความคิด อย่าเอาความคิดไปแก้ความคิดที่เห็นมันเกิดดับเกิดดับ ความคิดผุดขึ้นมาขณะเราดูลมเนี่ย เราก็จะไปปรุงแต่งกับมันไม่ว่าดีว่าชั่วก็ตามเนาะ นี่แหละวิธีการไม่ยากเลย คำว่าคนที่จะเป็นอริยะมันไม่ยากเลย ทานศีลภาวนาให้ทำเบา แต่เน้นในการเจริญสติ ตัดกระแสแห่งมโนกรรม อดีตล่วงมาแล้วทิ้งให้เร็ว ผิดพลาดมามากน้อยแค่ไหนก็ตาม เรามามองที่ปัจจุบัน การมองปัจจุบันคือการสังเกตลมหายใจเข้าหายใจออก ความคิดอะไรมันจะผุดขึ้นมา อยู่กับลมไว้ ตัดตัดมันออก ตัดมันออก ปล่อยมันผุดผ่าน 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 ดูลมแบบโง่ๆ ตื่นนอนขึ้นมาดูลมแบบโง่ๆ รู้ลมเข้า รู้ลมออก ยืนเดินนั่งนอน รู้ลมเข้า รู้ลมออก ตั้งแต่ตื่นนอนยันหลับ สามารถเข้าสู่กระแสพระนิพพานได้เลย ทำให้มันต่อเนื่องนะ